เอา เอฟซีครับ มา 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 มาเบิ่งอีกกลุ่มครับ หมานต่อเนื่อง มากับสาวหน่อยนี่ เป็นหมาน ดอกน้อยๆ ครับ เป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่ เอฟซี นี่ สาวหน่อยงัดขึ้นอยู่นี่ ครับ เห็นบ่ เอฟซี ขึ้นเป็นโพนนี่ นี่ เฮ้ย กำลังแทง เห็ดกำลังแทงขึ้น เอฟซี เฮ้ย พี่ขา เสียงคนนั่นแหละ จะได้ยินเสียงเฮาติ กำลังแทงขึ้น เอฟซี เห็ด เพิ่นก็หาคือกัน เฮาก็หา เพิ่นก็หา เฮาก็หา นี่ นี่ มาเอาดอกนี้แน่หน่อย เอาส่วนนี้ก่อน นี่ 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 อยู่ใต้โพน นั่นละ นั่นละ กองไว้ มา เอฟซี มาเอาพี้ต่อครับ กับสาวหน่อย มุมพี้ เป็นเห็ดดอกน้อย เอฟซี กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวขี้ไก่กือก็กินดีครับ เห็ดกำลังแทง เอาเห็ดพ่อใหญ่ <laughs> พ่อวะ มื้อนี้กำลังเข้ามา เห็ดมันดอกน้อยพ่อใหญ่ ต้องแนมดีๆ อยู่ตีน หลายดอก เอฟซี สาวน้อยงัดขึ้น แม่นครับ เห็ดน้อย
กำลังเกิด
กำลังเกิด กำลังแทง
<laughs> เขาได้สองหมู่แล้วเด้นี่
ย่างแนมในโพนปลวกไปเลยพ่อใหญ่ โพนปลวกได้ละลาย ย่างเบิ่งคักๆ เลย
สอง
จังค่อยเห็น บ่ซั่นผ่าน บ่ซั่นย่างผ่านมัน
ไปกรีดยางแล้วก็มา
หาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปเบิ่ง น้อยครับ น้อย ได้ยังพ่อใหญ่ โอ้ยเนาะ ซองกับตามื้อวานก็ดอกใหญ่ดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
เออ มื้อนี้ก็ดอกน้อยดอกหนึ่งอีกพ่อใหญ่
มันเกิดอันพวก
ไปเลาะทางเก่าแล้วมันบ่เห็น ผมก็เลยเปลี่ยนดอน เพราะว่าเคยได้ทางนี้
เออ
มันก็ออกอีหลี
ในป่านี่บ่สองหมู่
แม่นครับ เข้ามานี่ละ
ได้ไม้ทางใด
นี่กำลังเข้ามาจากสวนนี่
พ่อซ้ำ
พ่อ ก็เลยว่าเห็นโพน ไอ้โพนปลวกละลายนี่ เอฟซี เบิ่งโพนปลวกละลายครับ นี่โพนปลวกละลายก็เลยย่าง แล้วก็ส่องเบิ่งคักครับ บ่ซั่นบ่เห็น ดอกน้อยอีหลี เอฟซี เบิ่งดอกเห็ดกำลังแทงขึ้นครับ แต่ว่ามันดีจังหนึ่งคือว่ามันสีแดง เอฟซี คันเฮาเบิ่งใกล้ๆ ก็พอได้เห็นอยู่ นี่ครับ ขึ้นคือเข็มนี่ เอฟซี เบิ่งติล่ะ คือยังตะปูนี่ เบิ่งดอกมันพ่อใหญ่
นี่
โอ้
กำลังแทง
กำลังแทงขึ้นนิดหน่อยหนึ่ง คันมื้อนี้บ่ได้นี่ ตกแลงบานเด้อนี่ เอฟซี สิบานตั้งนอกตั้งแนกขึ้นจังซี่แหละครับ ข้างๆ นี่ บานครับ บาน แม่น เร็วคักเห็ดหมู่นี่ เพิ่นได้บาน เอฟซี น้อยคัก ขึ้นมา นี่ โอ้ย เอฟซีเอ้ย นี่กำลังแทงขึ้นครับนี่ หักซ้ำ น้อยหลาย มันพลอย เอา โอ้ย เอฟซีเอ้ย เห็ดมันสมปีสมปุย เอฟซี มื้อนี้สงสัยบ่าวหมูสิได้แกงแล้วครับ อยากกินแกง ได้ไปสองเที่ยวเขาเจ้าก็ซื้อ เอา มาลุ้นมาเบิ่งกันต่อ เอฟซีครับ ว่าสาวหน่อยบ่าวหมูนี่สิหมานบ่ จังทายให้เบิ่งแหละครับ พ่อใหญ่เพิ่นกะได้มาดอกเดียวนั่นละ หาเห็ดให้มันดวงไผดวงมันอีหลี เอฟซี บ่ธรรมดาครับ หาเห็ดนี่ คือว่าของมันอยู่ธรรมชาติ เอฟซี ก็แม่นอยู่ดอก เพิ่นว่ามันเกิดจังซี่เนาะ คันบ่แนมเบิ่งดีๆ ก็ยากครับสิเห็น ยากอีหลี เอา เอฟซีครับ เป็นคลิปสั้นๆ เบิ่งเพื่อความบันเทิง ถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสานเป็นกำลังใจให้บ่าวหมูสาวหน่อยเด้อ เอฟซีเด้อ สุดท้ายท้ายสุดก็กล่าวคือเก่าแหละครับ สวัสดีครับผม